จะมาทำแพนเค้กนะครับ
ไข่
ไข่塩パン。
ขนมปังอันสุดโปรดของเจจิ อันนี้เหมือนปลาซิวบ้านเราเลยค่ะ
魚は目
อันนี้ตูดไก่นะคะ ตูดไก่ก็มีขาย
สวัสดีครับ Keiji Home นะครับวันนี้แพนเค้กนะครับ
จะมาทำ
จะมาทำ
แพนเค้กนะครับ
แพนเค้กนะครับ
มีส่วนประกอบ
มิซังโกโป
<laughs> ตามนี้นะครับ
ท่านนี้นะครับ
น้ำมันพืช
น้ำปลาปู
แป้ง
แป้ง
น้ำตาล
น้ำตาล
ไข่
ไข่
<laughs> これ見て
ไข่ไข
ไข่
่
เกลือ
เกลือ塩
เชียว
牛乳นะครับ
นมนะครับ
นมนะครับ
มาทำกันเลยครับ
น้ำตาลทะเลนะครับ
ครับ อันนี้อะไรครับ
ไข่ครับ
ไข่ครับ ทำได้ไหมครับ できる危ない、やめて。
上手に割れたね、ママ。卵だ。
ทำ
何が生まれてくるかなと思った。
こ全部、全部。
ここに出んの。混ぜるよ。はい、クリア。
ใส่เกลือ
塩。
เชียว
塩パン。
แล้วก็น้ำมัน
生。この牛乳。
อ่ะ
やっていい？
ครับ
ぐるぐる。
ครับ คนเลยคน
いいよ。
ใช่กูว่าคน หยุดได้คน
こん。
คนให้เข้ากัน
こかいこか。
คนให้เข้ากัน
こかいこか。ふわふわになった、ほら。
ใส่น้ำตาล
サイマンタン。
バニラ
バニラ
オイル
オイル。
ちょっとだけ。はい。
待て待て。何入ってる？
待って待って。นี่ก็เป็นหน้าตาแพนเค้กที่เราทำเมื่อกี้นะคะ เคจิเขาก็ช่วยแม่ผสมออกมาดีแต่ว่าแม่กลับด้านแล้วทำให้หน้าเค้กเขาดูไม่สวยไปเลยค่ะ แต่ก็น่าจะรสชาติน่าจะโอเคนะคะ เดี๋ยวเอาใส่จานแล้วก็ให้เคจิลองทานดูค่ะ
うん
โอชิ
うん。
อร่อยใช่ไหมคะ
あるか。
ตอนนี้เคจิก็เรียนพิเศษภาษาอังกฤษเสร็จแล้วนะคะ เรากำลังจะนั่งรถไฟไปที่สถานีมิตากะค่ะ ซึ่งเป็นสถานีบ้านคุณลุงนะคะ แต่ว่าเราจะไม่ได้ไปบ้านคุณลุงค่ะ เราจะพาเคจิไปเดินเล่นแถวสถานีรถไฟ แล้วก็จะพาไปคาเฟ่ขนมปังที่เคจิเขาชอบมากๆนะคะ เดี๋ยวเราไปกันเลยค่ะ บ๊ายบายจ้า やったー
もうさ、
บายบายให้เคจิด้วย เราไม่ได้มาสถานีมิตากะกันประมาณ8 เดือนแล้วนะคะทุกคน เข้าเดือนที่9แล้วอ่ะ ปกติก็จะนั่งรถมานะคะ บรรยากาศด้านหน้าสถานีนะคะ วันนี้มีคนมาเล่นดนตรีด้วย ปกตินะคะ วันอาทิตย์เขาจะปิดถนน จะทำเป็นถนนคนเดิน นี่นะคะ แต่แล้วก็จะมีพวกร้านค้านะคะ เหมือนตลาดนะ แต่ว่าตั้งแต่มีโควิดเขาก็ไม่ได้มาขายแล้วนะคะ เมื่อไหร่จะกลับมาก็ไม่รู้ นี่ร้านขนมร้านนี้เป็นร้านที่ขายถูกมากนะคะ ถูกที่สุดแล้ว ใช่ค่ะ ขนมเยอะมากๆเลยนะคะ รองเท้า500เยน ที่นอนน้องแมวนะคะ680เยน อ๋อ ด้านหน้าขวามือนี่เป็นร้านขายผลไม้นะคะ เป็นแบบพรีเมียม
パパ。
ส้ม450อ๋อ ตรงนี้เป็นร้านขายดอกไม้นะคะ ขายดอกไม้ต้นไม้ ให้เคจิมาซื้อทุกเทศกาลเลยร้านนี้
あれパンを
แต่ตอนนี้เหมือนมีของน้อยๆนะคะ
このパパほら。<laughs>
มีดอกชบาด้วย ดอกดาวเรืองก็มี
これ面白い。
面白いよね。可愛いのほら、マスクしてる。
うん。
ก็มีพริกเหมือนพริกขี้หนูเลยค่ะทุกคน ต้นพริกขี้หนู
見て。
ตึก Family Mart ตรงนี้นะคะ ด้านบนชั้น 4 เป็นที่เรียนภาษาญี่ปุ่นของแม่เคจินะคะ ปัจจุบันนี้ก็ยังเรียนอยู่
今
ใช่เดี๋ยววันนี้จะพาเคจิมาซื้อขนมปังร้านนี้นะคะ ร้านโปรด เปิดหรือเปล่านะ
ああ。
Delicious
わかったわかった。ずっとまっすぐ行ったら大きい竹がある。
ないと思うよ。はい、ちょっと手ぐ先どうぞ。ごめんなさい。すいません。はい、ケチはいいよ。
子供のやつあるかな？
はい、バイバイ。
これ
はい、ケーキ持って。1個だけ。
子供のやつ。
ないね。
ないね。
これだけ。おー。
アンパンマン。
お、見捨てた。นี่ไงอัมปังมันไส้ช็อกโกแลตいいよ。はい。ここに。いいよいいよ。ぐちゃぐちゃになっちゃう。はい。มีรูปนี้ด้วยนะคะค่ะいる
うん。
おばちゃんも。
うん。あと、そしてアンパンマン。まだ。
4個なの？
4個。
これ持ってくれる？
はい。いいよ。ママはどれのパンにする？
ママは、โอ้ยมีมาการองด้วยนะคะ ครัวซอง
塩パン。あ、ちょっと探す。
いいよ。
こちらよね、これ、お皿。いただきます。 <laughs> おいしい。
美味しい。
うん。
<laughs> อร่อยนะคะ อร่อยของโปรด
ねえ、ママ、アンパンマンの顔の中は、その、チョコだよね、絶対。
ตอนนี้เราก็ทานกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ออกมาเดินเล่นแถวๆสถานีค่ะ ตรงร้านข้างหน้านี้นะคะ ก็เป็นร้านขายของมือสองค่ะ มีทั้งถ้วยชามของแต่งบ้านนะคะ เป็นของมือสองสภาพดีค่ะ ซึ่งซอยนี้นะคะ จะเป็นซอยเล็กๆ แต่มีร้านค้าเยอะมากค่ะทุกคน ที่ซอยเล็กแบบนี้นะคะ เขาก็จะมีทั้งคนเดินจักรยานรถยนต์นะคะ เขาก็ใช้ซอยเล็กๆแบบนี้แหละค่ะ เพราะว่าเป็นผังเมืองแบบเก่าที่เขาใช้กันมานานแล้วนะคะ
いや、大丈夫。くさ。
เดินไปเดินมาได้กลิ่นเหม็น มาคุยหรือ เอา ปิดแมสนะคะ
取れる。
เหม็นซะงั้น
おい、臭い。
<laughs> วันนี้จะพามาดูซุปเปอร์มาร์เก็ตที่แม่เคจิ มาประจำตอนอยู่ที่บ้านคุณย่านะคะ ของถูกมาก
中に入ったら臭くない。
そうだよね。สาลี่ถูกมาก
見るだけ？何も買わない？
399เยนเองอ่ะ เข้ากันนะありがとう。重いでしょ。
でも大きいスイカいる？
แตงโมก็ถูก あ、触らない。絶対ダメ。
大きいスイカいる？
うん。มีกลางหนาวมีส้มด้วยอ่ะ ส้มถูกมาก
あれ？
でもマンダリン。
うん？
いらない。
え、これみかんなの？
みかんじゃないみたいだね。マンダリンだって。
みかんじゃない。
นี่ก็ถูกมากเลย วันนี้
で。
518เยน ลูกมะเดื่อนะคะ สับปะรด379
はい。はい。
กระเทียมนะคะ 99 เยน
マシュマロ。
もっとあげようか、ここ。
ฮะ大丈夫。ありがとうね。หัวปลาเขาก็เอามาขายนะคะ สามารถไปต้มซุปได้ อันนี้เต้าหู้ไข่ 118 เยน อันนี้เหมือนปลาซิวบ้านเราเลยค่ะ
魚は目は
วากาซากิ เหมือนปลาซิวเลยอ่ะ
魚は死んじゃってるから目は食べれんの？
อืม食べるの。อันนี้เป็นไข่ปลาแซลมอนที่เขายังไม่ได้เอาออกจากพวงนะคะ これいいไข่อ่อนนะคะ ไข่อ่อนค่ะ อันนี้ตูดไก่นะคะ ตูดไก่ก็มีขาย เยอะเลย นี่ก็เป็นเนื้อวากิวนะคะ ราคาดีมาก อุ๊ย อันนี้ก็มีขายอ่ะ
สำหรับคลิปวันนี้แม่เคจิก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ เราเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สุดท้ายนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกการรับชม ทุกไลค์ทุกแชร์ทุกกำลังใจด้วยนะคะ วันนี้ไปละค่ะ สวัสดีค่ะ